อันนี้คือมะพร้าวนกคุ้มนะครับครูโยยังไม่เคยขายให้ใครเลย ที่ขายกันอยู่เนี่ยใช้ชื่อครูโย หรือบางคนก็ไม่ใช้ชื่อครูโยแต่เอาคลิปเอาเสียง แล้วก็ เอาสติกเกอร์ของครูโยไปใช้หลอกเพื่อนๆว่ามีมะพร้าวนกคุ้มขาย แต่เพจจริงๆของครูโยเนี่ย ยังไม่เคยขายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไง ยังไงก็ไม่ขายแล้วครับ เพราะว่ามีเพจปลอมเยอะมากเลย ลูกเขาเล็กมาก นะครับ และคิดว่าคงไม่ขายแล้วด้วยครับ เพราะว่ามีเพจปลอมเยอะ จะเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยแหละครับ เพราะว่า ถ้าขายเดี๋ยวจะปนกับเพจปลอมก็เลยไม่ขาย <laughs> ให้เพจปลอมเขาขายไป ถ้าเพื่อนๆเจอขายอยู่อ่ะ แล้วไปซื้ออ่ะแสดงว่าเพจปลอม เพื่อนๆก็แจ้งความดำเนินคดีได้เลยนะครับ ว่าครูโยไม่ได้ขายแน่นอน แต่เรามาดูข้างในกันนะครับลูกเขาเล็กแค่นี้เอง <laughs> กำนิดเลย นี่ น้ำเนื้อเขานี่ น้ำนี่เนื้อ ลงคอชื่นใจเหรอ ไม่ขายครับยังไงก็ไม่ขาย ที่ขายอยู่คือเพจปลอม <laughs> นี่เป็นเนื้อของเขานี่ นะครับ ที่ขายอยู่คือเพจปลอมทั้งนั้นเลยนะครับครูจะเน้นเรื่องนี้มากเลย เพจปลอมครูโยจะไม่ขาย เพจจริงๆของครูโยคือไม่ขาย <laughs>